สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็พบกันในคลิปที่สองนะครับเนาะ คลิปที่สอง ก็มาสรุปล่างให้ เอฟ ซี นะครับเนาะสำหรับ วันที่ ยี่สิบสองนะครับมื้อนี้พบกันในวันที่ยี่สิบสอง สรุปสรุปล่าง ในคลิปที่สองสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ คลิปแรกก็เป็น คลิปที่วิ่งล่างตัวเดียวนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นสูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็สิมาเบิ่ง สำหรับ หลักสิบหลักหน่วยนี่พ่อน้อยก็ได้นำลงช่องไปแล้วทั้งสามสูตรเนาะครับเนาะนำลงไปแล้วสามสูตร แต่ว่าทางด้าน หลักหน่วย ทางด้านหลักหน่วยนี่ พ่อน้อยก็ได้นำลงช่องไปแล้ว สองสูตรนี้นะครับเนาะสองสูตรนี้ แต่ว่าสองสูตรนี้ยังไม่ได้ลงนะครับเนาะ แต่ว่าก็ ตอนแรกพ่อน้อยว่าจะเอาสองสูตรแต่ว่า มาคิดเบิ่งแล้วถ้าเกิด สองสูตรนี่หลุด มันก็อาจสิบ่ถูกเลขนะครับเนาะ ก็ยัง อ่า มีสองสูตรนี้รองรับไว้ สำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะ สำหรับหลักสิบนี่พ่อน้อยก็มีความมั่นใจ คล้ายๆงวดที่แล้วนะครับเนาะคล้ายๆงวดที่แล้วว่า คล้ายๆไอ้ พ่อน้อยก็ให้วิ่งเจ็ดตัวเดียว เนาะให้วิ่งเจ็ด ล่างตัวเดียวงวดที่แล้วคือหลักสิบ งวดนี้พ่อน้อยก็ให้เก้าครับวิ่งเก้าเหมือนกันครับ วิ่งเก้า วิ่งเก้าตัวเดียวครับสำหรับเลขวิ่งล่าง เอฟ ซี พ่อน้อยให้วิ่งเก้าตัวเดียว ล่างหลักสิบนี่ครับ แต่ว่าอันใดกับว่าแน่นอนก็ก็ อ่า พิจารณา เนาะครับเนาะพิจารณาก่อนนำไปใช้งาน ก็คือ อ่าแต่ว่า อ่า หลักสิบนะสิ บางครั้งมันก็ไปออกตัวกลับก็มีบางครั้งเนาะมันก็บ่แน่นอนให้ เอฟ ซี พิจารณาญาณเอาเอง ที่เหลือเนาะครับเนาะ สำหรับอ่าสูตรสองสูตรนี้ พ่อน้อยก็เป็นสูตรเก่าอ่าตั้งแต่งวดก่อนนะครับเนาะพ่อน้อยก็ได้พักงานไว้นี่ครับก็เดินดีอยู่ครับสูตรสามตัว นี่ครับ ที่เคยนำลงช่องไปก็คืองวด แรกก็เดินอยู่ครับนี่งวด อ่า ที่สองมาก็หลุดนี่ครับนำลงช่องไปหลุดสำหรับสูตรนี้เนาะ วันนี้ อ่างวดที่ผ่านมาพ่อน้อยพักงานไว้นะครับก็เดินเดินเดินมาต่อนี่ครับเดินเข้าทางด้านหลักหน่วยต่อหลุดแค่งวดเดียว นี่ครับ พ่อน้อยจับมาเดินต่อ แต่ว่าต้องต้องมีเฮเนาะครับงวดที่แล้วต้องมีเฮแน่นอนถ้าพ่อน้อยจับมาเดินต่อ แต่ว่า สำหรับงวดนี้พ่อน้อยคิดว่า ถ้าถ้าเดิน ถ้าเขาเดินต่อในนี้ต้องต้องมีแน่นอน เลขในนี้เนาะครับเนาะสำหรับทางด้านหลักหน่วย สามตัวแล้วก็มีอีก สูตรหนึ่งก็ได้ สูตรเก่าของพ่อน้อยนะครับเนาะนี่ครับ หลักหน่วย งวดที่แล้วก็ชนกัน กับสูตรสามตัวเมื่อกี้นะครับเนาะแต่ว่าพ่อน้อยพักงานไว้โดนนึงกันครับนี่พักพักลืมครับนี่สำหรับสูตรนี้ ก็เดินดีตั้งแต่ ที่พ่อน้อยเริ่มเริ่มทำช่องที่แรกเนาะสูตรนี้สำหรับสูตรนี้นะครับเนาะ อ่ามีรุดเนี่ยงวดนี่ไปเขาลักซีพ่อน้อยกับพักงานไว้แต่ก็มา มาทำลงช่องเขางวดหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็มาหลุดต่ออีก นี่ครับเดินสองงวดแล้วก็มาหลุดอีกพ่อน้อยก็เลยพักงานไว้จนลืมครับนี่ อ่าเพิ่งไปค้นออกมาขวาอีกพ่อน้อยก็เลยมาคำนวณต่อมาเบิ่งอ้าวเดินต่ออยู่ครับนี่เดินต่อมาสามงวดแล้วพ่อน้อยก็เลยนำ มาลงช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับ กามาชนกันกับ อ่าพ่อน้อยก็ได้นำลง นี่ครับมาเขียนไว้ทั้งสองสูตรที่ที่พักงานไว้เนาะ อ่า มาลองมาชนกันเบิ่งสองสูตรเฉพาะสองสูตรนี้เนาะ ก็ได้เจ็ดตัวเดียวครับได้เจ็ดตัวเดียวมานี่ก็มา เร่งใส่สองสูตรที่ลงไปแล้ว มันก็มาชนที่เลขเจ็ดเนาะครับเนาะนี่ครับชนที่เลขเจ็ดอีกสูตรหนึ่งที่ยังบ่เคยหลุด นี่ครับยังบ่หลุดเลย แล้วก็อีกสูตรสูตรนี้บ่มีเลขเจ็ดเนาะนี่สูตรนี้บ่มีเลขเจ็ดแต่ว่ามันที่สองสูตรนี้ไปชนที่เลขหนึ่ง นะครับเนาะชนที่เลขหนึ่ง ก็คือตัวนี้ แต่ว่า สำหรับ อ่า ตัวที่ชน ออกมาก็คือ เลขสามนี่ก็ นะครับเนาะชน ถ้าที่ไล่กันใส่เบิดก็คือ เลขสามชนสามสูตรนี่ครับ มานี่ก็ เลขหนึ่ง นี่ครับ เลขหนึ่งหนึ่ง สองชนที่สองสูตรครับ บาทนี่เลขเก้าเลขเก้าอ่ะ ชนที่สองสูตรเนาะ นี่ครับ ถ้าถ้าจะเอาตาม นี่ครับ สองสูตรนี่ก็คือ แยกส่วนกันนะครับเนาะแยกส่วนกันเบิ่ง วิจัยในสองแบบในหลักหน่วยเนาะครับเนาะ บาดนี้เราสิมาเบิ่งเลขหกอีก เลขหกนี่ก็ชนกันที่หนึ่ง สอง สามเนาะ ชนกันที่สามสูตรครับเนี่ย ชนกันที่สามสูตร บานเฮาที่มาเบิ่งเลขเจ็ดก็ชนกันที่ อ่าสามสูตรเหมือนกันครับนี่ อาจที่มีเสียง อ่ารบกวนแหน่จังหน่อยนะครับเด้อ อ่าเพราะว่ามีรถ อ่าที่เป็นรถไอศครีมขายตามหมู่บ้านนะครับเนาะ เอาต่อครับบัดนี้ เฮาก็สิ มาเบิ่งว่า เฮาสิจับหลัก อ่าจับหลักเนาะครับเนาะบัดนี้ เอาทางด้าน หลักหน่วยที่ชนได้ ระหว่างสองตัวนี้พ่อน้อยสิเอาแค่ เลขเจ็ดตัวเดียวเนาะครับเนาะเอาแค่เลขเจ็ดเด่นเด่นในสองสูตรนี้เท่านั้น แล้วก็ พ่อน้อยก็สิเขียน อ่าตัว อ่าความน่าจะเป็น เนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อน้อยสิคัดลงก็คือ อ่า สามอ้าว ลืมข้าวพ่อน้อยเอาปากกาแดงมาเขียนเดี๋ยวใส่ปากกา อ่าสีน้ำเงินเนาะครับเนาะใส่ปากกาสีน้ำเงิน สำหรับ เลข หลักหน่วยก็คือ สาม หนึ่ง เก้าแล้วก็ หก เลขเจ็ดมาจากสองสูตรนี่เนาะ เจ็ดนี่ครับ หลักหน่วย ได้ ทั้งหมด ห้าตัวเดี๋ยวก็ที่มีเลขเด่นเลขดับมา ตัดออกแล้วครับเนาะมาตัดออกมาคัดออกบัดนี้เราก็สิมาเบิ่ง ทางด้าน หลัก สิบเนาะหลักสิบหลักสิบก็ชนกันอยู่ที่ อ่า เก้า ศูนย์สองนี่ครับเก้าศูนย์สองเก้าศูนย์สองเนาะ นี่ครับ ชนกันที่ เก้าศูนย์สองเดี๋ยวให้ขีดให้ เอฟ ซี เบิ่ง เก้าหนึ่งสองสาม ศูนย์ก็มีหนึ่งสองสาม วันนี้เลขเลขสองก็มีหนึ่งสองสามนะครับเนาะ เอาเอาเอาที่ชนสามสูตรอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าอ่า ความน่าจะเป็นแต่ก็ มีชนกันกับเลขเด่นพร้อมอีกอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะ สำหรับ เลขหลักสิบชนที่สามตัว ทางด้าน หลักสิบล่างนะครับเนาะหลักสิบล่าง ก็จะชนกันที่ เก้า ศูนย์ สอง ครับตัวแทน หลักสิบอ่าตัวแทนหลักหน่วยเนาะ ก็คือนอนหนูครับ บัดนี้ พ่อน้อยกะทิจับ จับชุดนะครับจับชุดบัด วันนี้พ่อน้อยก็ได้ จับชุดไว้เรียบร้อยเดี๋ยวเนาะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาพ่อน้อยก็ได้เขียนไว้เรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้พ่อน้อยก็สิมาเบิ่งทางด้านเลขเด่น อ่าเลขเด่นล่างนะครับเนาะเลขเด่นล่างก็คือ อ่าชนที่เลข เลขหนึ่งนะครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าชนกันที่ห้าสูตรเลยครับทางด้านเลขหนึ่งนะครับเลขเด่น แต่ว่าสูตรอ่าที่ยังไม่เคยหลุดเลยก็มีเลขหนึ่งนี่ครับมีเลขหนึ่ง ปะปนอยู่นี่ครับ แล้วก็มีเลขสามเนาะเลขสามกับสี่สูตรแต่ว่าเลขหนึ่งนี่ชนที่สี่สูตร ชนหลายกว่าเลขสามนะครับเนาะเลขสองนี่ก็นี่หนึ่งสองสาม อ่า สี่สูตรด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็ หลัก เลขสองก็มีความสำคัญนะครับเนาะเลขสองทางด้านหลักสิบ อ่า ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้คือกันนะครับเนาะ เลขสอง แต่ว่าพ่อน้อยนี่ มัก อ่าเลขเก้าเพราะว่า สองสูตรนี้นะครับเนาะสองสูตรนี้ชนมาที่เลขเก้าอีกอย่างหนึ่งสูตรนี้ก็เป็นสูตรเก้า ที่เดิน นะครับเนาะมาแต่งวดที่แล้วพร้อมแล้วก็เดินตั้งแต่พ่อน้อยยังบ่ได้ลงช่องเนาะ สำหรับสูตรนี้เพิ่งลงช่องในงวดนี้เป็นงวดที่สองครับ ก็ได้เก้ากับศูนย์แล้วก็มา สูตรที่ลงให้เมื่อวานนี้อีกนี่ครับที่ลงพร้อมกัน สองสูตรนี้ครับเนาะก็มาชนกันที่เลขเก้า กับศูนย์แต่ว่า อ่าศูนย์ อ่าติดดับนะครับ เพราะว่าพอเรามาเทียบบ้างแล้ว มา มาติด เก้าศูนย์สองนะครับอยู่ทางด้านหลักสิบที่มีเก้าศูนย์สอง เลขเด่นกับ มีเลขสอง มีเลขสองหลาย คือกันครับแต่ว่าเลขหนึ่งมาติดอยู่ทางด้านหลักหน่วยครับนี่ครับบาดเพราะฉะนั้นแล้ว พ่อน้อยก็ให้ อ่าเด่น ไปทาง เลขหนึ่ง นะครับเนาะ วันนี้อีกอีกเลขเจ็ดนี่ครับที่หอยไทยตัวนี้ พ่อน้อยก็ให้ความสำคัญ คือกันนะครับเนาะสำหรับ สองสูตรนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวร่องนะครับเนาะ ก็จะเป็นเด่นร่องข้างด้าน สูตร ตัวนี้ให้ให้เป็นตัวร่องนะครับเนาะตัวนี้ตัวเลขหกนี่ให้เป็นตัวร่องครับ แต่ว่า ให้เป็น สำหรับหลักหน่วยพ่อหน่อย ให้ความสำคัญ ที่สุดก็คือ สองตัวนี้นะครับเนาะ พ่อหน่อยให้ นี่ครับ แต่ว่าอันดับหนึ่งก็คือ ให้เลขหนึ่ง นี่ครับ อันดับหนึ่งนี่คือ อันดับสองนะครับ เลขเจ็ดให้อันดับที่สอง นี่ครับ อ่าตัว นี่ก็เป็นอันดับที่สามเนาะนี่ อันดับที่สามครับนี่เลขหก บาดนี้เฮาสิมาเบิ่งทางด้าน อ่าเลขวิ่ง เลขวิ่งล่างตัวเดียวที่พ่อน้อย อ่านำลง อ่าก่อนชุดสรุปก็คือเลขหนึ่งนี่ครับก็มาชน เลขหนึ่งที่หลักหน่วยเนาะครับเนาะ ความน่าจะเป็นใช้ความน่าจะเป็นเนาะครับเนาะ ถ้าเลขหนึ่งเพิ่นเดินมาอีกก็คือที่มา จังกับหลักหน่วยเฮาเนาะครับเนาะ ถ้าถ้าความเป็นไปได้เนาะครับเนาะถ้าความน่าจะเป็น แถวทางด้านหลักสิบก็คือเลขเก้า ที่พ่อน้อยว่าชนกันที่สองสูตรนี่ครับ ชนกันที่สองสูตรพ่อน้อยก็เลยให้ความ สำคัญมาที่ เลขเก้านะครับเพราะว่าเป็นสูตรเก่า พร้อมแล้วก็ หลักสิบของเฮา ก็ชนกันดีนี่ครับว่าติดดับพร้อมครับ บัดนี้เฮาสิมาเบิ่งเลขดับ ดับขาดล่างก็คือเลขแปดนี่ครับดับขาดล่างก็คือเลขแปดแต่ว่า ก็ดีว่าสูตรของเฮาบ่มีเลขแปดมีก็มีอยู่สองสูตรนะครับเนาะที่ติดอยู่นี่แต่ว่า อ่า สองในสี่บ่เอาครับบ่เอา คือ ติดดับอยู่แล้วอ่าดับขาดล่างแปดมาในดับ ดับสิบหน่วยอ่าดับหลักสิบก็คือหกกับศูนย์ครับ ของเฮาว่ามีเลขหกอยู่แล้วหลักสิบเนาะ นี่ครับ มีแต่เลขศูนย์ครับอ่าเลขศูนย์นี่ เลขศูนย์นี่ติดดับนะครับเนาะติดดับ สำหรับ อ่า เอฟ ซี ผู้ที่บ่สนเลขดับก็ นำไป ใส่งานได้แต่ว่าผู้ ที่ ผู้ที่สนเลขดับก็ เพาๆเครื่องหนึ่งอ่าลดเหลือเครื่องหนึ่งความสำคัญนะครับเนาะ บัดนี้เฮาสิมาเบิ่งทางด้านหลักหน่วยเนาะว่าตัวใดติดดับแน่ เฮาสิมาเบิ่งทางด้านหลักหน่วยก็คือ เลขสามครับ ดับหน่วยล่างแต่ว่าสูตรนี้เคยหลุดมาครั้งที่ออกแปดสาม เนาะครับเนาะ ครั้งที่ออก เลข อ่าเลขล่างแปดสามงวดก่อนเนาะครับเนาะงวดก่อนที่ออกแปดสามล่าง ก็คือหลุด สูตรที่รับเลขสามสูตรนี้ งวดนี้ก็มาจังกับเลขสามหลักหน่วยอีกแล้วครับ อันนี้ เอฟ ซี ที่ว่าจังไดครับนี่แต่ว่า เลขสามก็ชนมาทั้ง อ่าสี่สูตรนี่ครับสี่สูตร แต่พ่อน้อยก็บ่ขอตัดออกเนาะทางด้านหลักหน่วยตัวนี้ เพราะว่าสูตรนี้ เพิ่งหลุดเพิ่งหลุดมาได้ผ่านได้งวดเดียวนี่เป็นงวดที่สอง ถ้าเกิดประวัติซ้ำรอยแล้วครับถ้าเกิดประวัติซ้ำรอยดับบ่อยู่เพราะว่า เลขเด่น ชนกันที่สามสูตรนี่มาแห้งเหลือเกิน นี่ครับ พี่จังงวดนั้นเลขเด่น ก็ชนที่สามสูตรแต่ว่าพ่อน้อยไปเรียกดับ ก็เลยพลาดโอกาสนะครับเนาะที่ออกแปดสามหลัง ก็ยังจำกันได้ อ่าเพราะว่าพลาดที่เลขสามงวดนี้ก็ดับเลขสาม อ่าสูตรเก่าแล้วก็ เลขสามก็อยู่ตำแหน่งหลักหน่วยคือเก่าครับงวดนี้ อ่าที่ดับอยู่บ่อยู่อันนี้ เอฟ ซี กับพิจารณาย่านซอยกันนะครับ อ่าแต่ว่า ลดก็พยายามลดความสำคัญให้ลดเหลืออยู่เครื่องเดียวนะครับเนาะสำหรับเลขติดสามนะครับเนาะ แต่ก็จะตัดออก ให้ลดเหลืออยู่แค่ เครื่องเดียวความสำคัญแต่ว่ามุ่งเน้นมาที่ อ่ามุ่ง มาให้ความสำคัญกับอ่า หนึ่งกับเจ็ดนะครับเนาะ สำหรับ งวดนี้ อ่าบัดนี้ก็มี สำหรับเลขแปดนี่ก็ติดดับแล้วครับติดดับขาด แต่ว่าเพิ่นสิดับอยู่บ่อยู่อันนี้พ่อน้อยก็บ่รู้ เอฟ ซี ก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ สูตรดับก็เป็นแค่การคำนวณขึ้นมาเป็นตัวเลขอีกทางหนึ่งที่ อ่ามาตัดดับตัดเพื่อให้เลขเหลือหน่อยลงเนาะครับเนาะ ก็บ่ได้การันตีว่าที่ ดับอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้น สำหรับทางเลขดับสามสูตรสี่สูตรนี้นะครับเนาะ อ่าบัดนี้พ่อน้อยก็สิมาคัดตัวเลขออกให้ เอฟ ซี อีกเที่ยหนึ่งนะครับเนาะ พ่อน้อยก็สิมา คัดเอาก็คือ ตัวที่ ติด แถวนี้แหละครับ เลขเก้านะครับเนาะก็คือ นี่ครับ ตัวเก้าเนาะตัวเก้างวดที่แล้วครับนี่พ่อน้อยยัง เอ่อบ่ลืมเลยงวดที่แล้วครับนี่ครับ แล้วก็ นี่ครับ โบราณว่าอ่าเก้ากับหนึ่งตัวเดียวกันเนาะโบราณว่าเนาะครับเนาะ ก็มีความเปลี่ยนไปคือจังคล้ายๆว่า อ่าเก้ากับหก อ่าเป็นตัวเดียวกันนะครับพ่อน้อยก็ ก็เลย คิดว่าบ่แน่เนาะครับเนาะ พ่อน้อยสิให้ อ่า แค่ ถ้าเป็นไปได้ก็คือ นี่นะครับเนาะอีก แค่สี่คู่เนาะครับเนาะ หมดนี้สำหรับเลขล่างนี่ครับ พอเลขสามกับติดดับไปแล้วผู้ใดสีนำไปใส่งานกับไอ้พ่อน้อยกับบ่ว่าเนาะ ก็คือ สำหรับเลขล่าง ให้สี่คู่เท่านี้ครับ เอฟ ซี สำหรับคู่ที่พ่อน้อยมันเหมาะที่สุดก็คือ เดี๋ยวพ่อน้อยจะคัดออกมาเนาะครับเนาะ คือ เขียนอาจสิบ่งามปานใดเนาะครับเนาะ อ่าเก้าหนึ่ง นี่ครับให้สองคู่ครับให้สองคู่ อ่า เก้าเจ็ด นี่เนาะครับเนาะ น้อยก็ติด ขีดให้ ตีกรอบไว้ นี่ครับ มาในคู่ร่องครับคู่ร่อง คู่ร่องก็คือ สองหนึ่ง แล้วก็ สองเจ็ด นี่ครับ สำหรับ คู่รอง เด่น รองนะบัดนี้ นี่ครับ รอง คู่รอง ให้พ่อน้อยก็ว่าให้หลายหรอกครับพ่อน้อยให้แค่ อ่า สี่คู่ตัวนี้ นี่คือคู่รองนะครับเนาะ คู่รอง ให้สองคู่ มานี่ คู่ คู่เด่นเนาะ ความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นพ่อน้อยให้สองคู่ สำหรับ สีก็บ่อยากออกเนาะ พ่อน้อยเอาสีจำๆเนาะท่าให้ ก็คือ สองคู่นี้นะครับเนาะ เอฟ ซี พ่อน้อยว่าให้หลาย จับตามเลขเด่นเนาะเลขเด่น งวดที่แล้วเพิ่นกับพัน สำหรับเลขเด่น พ่อน้อยก็เดินดีช่วงนี้ เลขเด่นก็พ่อน้อยจับตามสูตรสูตรนี้สูตรนี้ก็ก็เดินดีนะครับสูตรนี้ก็เดินดีนี่คือสูตรสองตัวเนาะ แต่ว่าศูนย์ติดดับ หลักสิบไปแล้วเพราะว่าอ่าเพิ่นก็มาส้นเก้ากับศูนย์มาส้นทางด้านหลักสิบเนาะครับเนาะอ่าศูนย์ติดดับไปแล้ว อ่าก็เหลือแค่เก้าตัวเดียวนี่ครับ นี่พ่อน้อยก็เลยมุ่งเน้นไปที่เลขเก้า เลขติดเก้าเป็นเลขเด่นไปเลย ความน่าจะเป็นเลข เอฟ ซี เด้อ อ่าพ่อน้อยก็เป็นแค่แนวทางคันว่าสามารถการันตีได้ว่า อ่าเลขสีมาหรือสีรุดอันนี้พ่อน้อยก็บ่รู้โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชม อ่าผู้ใดชอบก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้น อ่า บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดให้ อ่า ให้ไป อ่ารับซื้อ ให้ให้นำไปซื้อเสี่ยงชื่ออ่าเสี่ยงซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับเนาะ พ่อน้อยก็ เว้าก็ติดติดขัดขัดแน่ก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับเนาะเว้าบ่ อาจสิบ่ชัดเจนปานใดอ่าสำหรับ อ่า คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ